ครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้เอาเหรียญสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับนะ เป็นรุ่นพรปีใหม่นะครับ จะเขียนว่ารุ่นดีๆ ปลอดภัยรวยๆนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามกันที่องค์พระเลยนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ของเหรียญลักษณะของเหรียญที่ดีนะครับนะ แล้วเหรียญนี้เป็นยังไงนะครับนะ ก็ต้องไปชมกันนะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับ ดูทุกอย่างเป็นงานศิลปะนะครับพี่เพื่อนๆ เนี่ยพี่เพื่อนหา center ของเหรียญด้วยกันเนี่ยครับ เอาไม้ทาบขึ้นไปที่รูรูเจาะครับ เห็นไหมพี่เพื่อนจะเห็น center ของเหรียญชัดเจนนะครับ ว่า balance ซ้ายขวานะครับนะ เนี่ยครับ เห็นไหมอ่าได้นะครับ center ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ต้องทำเหมือนกันครับ จิ้มไปที่บริเวณหูเจาะเลยครับ ตรงรูเจาะเลยครับ จิ้มไปตรงที่รูเจาะเลยครับ แล้วก็วางไม้เห็นไหม พี่เพื่อนจะเห็น balance ซ้ายขวาเป๊ะๆเลยนะครับ เห็นไหมเห็นยันไหมครับ สองข้างข้างไม้ครับพี่เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมขยับให้ตรงก่อนอ่านี่ครับ เห็นไหมมันจะพอดีเลยนะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ เราจะเห็น center ของเหรียญแล้วก็ center ของภาพนะครับนะอ่า เราได้แล้วครับ คราวนี้เราดูอะไรครับ เราก็ต้องดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดนี่ไม่ได้หมายถึงขอบข้างนี้นะครับ ดูตัวนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆขึ้นอ่ะ ไปดูใกล้ๆขึ้น เป็นเหรียญใหญ่นะครับนะ ตัดเนี่ยครับ เห็นไหม ว่าจะต้องเรียบร้อยสวยงามทั้งหมดนะครับ เห็นไหมลักษณะของเหรียญที่ดีนะครับนะ นี่ครับ จะต้องไม่ตัดไม่ล้นไม่เกินนะครับ ต้องพอดีนะครับ ไม่แหว่งไม่ขาดนะครับพี่ๆเห็นไหมสังเกตกระหนกด้านบนนะครับ เห็นไหมครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบนะครับ การตัดนี่เขาดูกันตรงนี้ครับพี่เพื่อนๆไม่ได้ไปดูขอบข้างเหรียญนะครับนะนี่ครับโบราณเขาดูตรงนี้ครับพี่เพื่อนๆนะอ่า คราวนี้เราดูอะไรครับ ด้านหลังก็ต้องได้เหมือนกันครับเห็นไหม ด้านหลังก็ต้องมีเขามีตัดมาจากข้างหน้าครับ ด้านหน้าได้หลังก็ต้องได้เห็นไหมเนี่ยครับ ด้านหลังก็ต้องได้ครับ ไอ้อะไรจะจะเล็กใจใหญ่เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะเขาบังคับมาจากกรอบหน้า พี่นึกออกไหมพี่เพื่อนนึกออกใช่ไหมเขาบังคับมาจากกรอบข้างหน้านะครับ พอตัดมาจากด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะ เล็กใหญ่กว่ากันได้ แต่หายไปเลยไม่ได้นะครับ หายไปเลยไม่ได้นะไม่ใช่ว่ามาแล้วปึ๊บหายไปมาถึงหายไปแล้วมาโผล่ตรงนี้เนี่ยผิดวิธีผิดหลักการนะครับว่าอย่างนั้นเขาทิ้งถังขยะตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับนะเขาไม่ปล่อยผ่านมาอยู่แล้วนะครับนะ อ่าคราวนี้เราดูอะไรครับ เราได้ center แล้วเราได้ขอบตัดแล้วเราต้องดูหูหลังครับเพื่อนๆสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆนะครับ คือจะเหรียญรุ่นใหม่รุ่นเก่าวิธีการดูมันก็ยังไม่เปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆ ดูแบบเดิมนะครับ วิธีการเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ารูปพอพระใหม่ขึ้นก็ไปดูโค้ดดูอะไรครับนะแต่พระเก่าก็ต้องดูแบบนี้พระใหม่ก็ต้องดูนะความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับพี่เพื่อนๆเห็นไหม ว่าหูหลังก็ต้องเรียบเนียนนะครับเนี่ยต้องเรียบเนียนทั้งหมดนะครับ เรียบเนียนทั้งหมดนะครับไม่มีลายแกะลายเกาการตะบงตะไบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหูวงซ้อน อะไรไม่ได้นะครับนะแล้วก็หูตั้งปิ้นตั้งทีเดียวจบเห็นไหม ปิ้นตั้งทีเดียวจบนะครับนะไอ้ตัดลงมาพับลงมาเนี่ยเห็นไหมพวกขอบปิ้นตั้งพวกเนี้ย basic นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เอามาเป็นตำหนิจุดได้นะครับมันเป็น basic ของการสร้างอยู่แล้วครับคือโลหะมันตัดพับกระแทกลงมานะครับมันก็ เป็นปิ้นตั้งอยู่แล้วครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็เนี่ยผมให้สังเกตอย่างตรงนี้นี่เห็นเห็นเส้นรอบวงไหม เห็นเส้นรอบวงนี่นะคือมันจะต้องเรียบเนียนขึ้นไปเลยพี่พี่เพื่อนเนี่ยเรียบเนียนขึ้นไปจนทะลุหูบนสุดเห็นไหม เนี่ยเรียบเนียนครับเรียบเนียนขึ้นไปเลยนะครับนะเนี่ยบริเวณนี้สำคัญมากๆครับบริเวณนี้สำคัญมากๆครับเนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยสำคัญมากถ้าส่วนที่ตรงไหนที่บางเหรียญที่เป็นกระหนกเป็นอะไรตรงนี้ก็ต้องดูความกระหนกตรงนี้ต้องชัดเจนนะครับไอ้ส่วนพอมันหลุดจากกระหนกไปแล้วที่เป็นบริเวณเหลือตรงหูเนี่ยก็ต้องเรียบเนียนไปเลยนะครับต้องเรียบเนียนไปเลยนะครับนะอ่าคราวนี้เราได้หูหลังแล้วเราได้ center ได้ขอบตัดนะครับนะ คราวนี้เราก็ไปดูลักษณะของเหรียญนะครับนะ ลักษณะของเหรียญก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับนั่งหันข้างนะ ครึ่งองค์นะครับนะแล้วก็จะเป็นกระหนกรอบเหรียญเลยนะครับนะเป็นลายกระหนกรอบเหรียญตรงนี้จะมีณนะครับนะ นะแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าอะไรผมมองไม่เห็นแป๊บนึงขยายเข้าไปอีก อ่าเขียนว่าดีดีนะครับปลอดภัยรวยรวยคูณ ปริสุทธโธนะครับนะเนี่ยนะลักษณะของเหรียญกระหนกข้างบนสองอันนะครับ อ่าอันนี้ลักษณะของเหรียญนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเขียนว่าพระยานวิทยาคมเถรนะแล้วก็เป็นดอกจันสองดอกนะครับนะ ตรงนี้จะเขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับนะก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็จะเขียนว่าพรหลวงพ่อปีใหม่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คูณปริสุทธโธนะครับตรงนี้จะมี เป็นนูนๆขึ้นมาแล้วจะมีเป็นสื่อเป็นสอศาลาเนาะหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโค้ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าโค้ดเป็นลักษณะแบบไหนด้วยนะครับนะ นะแต่อันนี้ผมว่าลักษณะของเหรียญเนี่ยเนี่ยเห็นบ่าพวกนี้ไหมผมว่าเป็นลักษณะของพอเหรียญมันใหญ่ประการปั๊มลงไปเนี่ยมันก็เลยบานบานขึ้นพี่นึกออกไหมแต่มันต้องมันต้องไม่เป็นมันต้องไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับนะ อ่า คราวนี้เราไปดูอะไรครับ เราได้ทบทุกอย่างแล้วคราวนี้ก็ไปดูที่การแกะการเกาครับพี่เพื่อนเนี่ยเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นไหม ว่าเหรียญที่ดีนะครับคือมันแทบจะไม่ต้องไปส่องกล้องลงกล้องอะไรทั้งสิ้นนะครับเนี่ยพี่เพื่อนเห็นผิวไหมเห็นกระแสของเหรียญไหมครับเนี่ย คือพระจะต้องมีมิติครับพี่เพื่อนเนี่ยความคมชัดต่างๆนะครับนะเนี่ย หูตาจมูกปากนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องก่อนเนี่ย เนี่ยครับมันโอ้โหกล้องผมก็ไม่ค่อยถนัดนะเอาซูมเอา ครับเนี่ยเห็นไหมเห็นความคมชัดความมีมิติไหมครับแล้วพื้นเหรียญเนี่ยจะเป็นแบบนี้พื้นเหรียญจะเป็นแบบผดๆอย่างนี้ครับเนี่ยจะเป็นเม็ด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 ข้างในนี่ครับนะแล้วก็หนกคมชัดนะต้องคมชัดทุกอย่างต้องคมชัดนะครับเนี่ย ดีๆปลอดภัยรวยๆนี่ต้องคมชัดนะครับนะ เนี่ยทุกอย่างจะต้องคมชัดสวยงามความเรียบร้อยนำนะครับความเรียบร้อยเป็นหลักและพี่ๆเพื่อนเห็นไหมว่ากระหนกข้างบนเนี่ย นะครับไม่มีแหว่งมีล้มไม่มีไม่มีแหว่งมีกินไม่หายเลยนะครับต้องพอดีนะครับเขาตัดเนี่ยเห็นไหมตัวตัดเขาทำมาพอดีนะครับจะตัดเกินไม่ได้นะครับเหรียญตัดเกินเนี่ยมันเก๊อยู่แล้วครับนะตัดเกินมาคือแม่งไม่ดีเลยพี่คิดไว้ได้เลยครับเพราะว่ามันเกินไม่ได้นะเกินไม่ได้แหว่งไม่ได้ครับ คือเขาต้องทำมาตรฐานพี่เพื่อนนึกออกไหมไม่ได้มาตรฐานเขาก็ทิ้งถังขยะแค่นั้นเองเราก็เคยดูสารคดีทำเหรียญเราต้องเคยเห็นนะครับนะไม่ดีเขาไม่ปล่อยผ่านอยู่แล้วนะครับนะ ไม่ใช่ว่าทำชุยๆออกมานะครับไม่ได้นะครับนะเนี่ยแล้วพื้นเหรียญทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมเราเห็นกระแสของของการลมเนี่ยเห็นไหม มันจะเขียวเนี่ยเป็นลุงๆนะครับนะเนี่ย เนี่ยแล้วพระจะต้องไม่บวมเหมือนเดิมครับเหรียญจะต้องไม่บวมเนี่ยมันลืมไม่ได้เพราะว่าเทคนิคมันมีอยู่เท่านี้นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยเหรียญจะต้องไม่บวมนะครับเหรียญจะต้อง เนียนเรียบเสมอนะครับเห็นแต่องค์พระเวลาเอียงเนี่ยองศาสุดเนี่ยครับเห็นป่ะเราจะเห็นแค่องค์พระนะครับจะเห็นจะไม่เห็นตัวเหรียญลอยขึ้นมานะครับนะ สังเกตง่ายๆนะครับนะของแท้มันจะ เรียบตึงนะครับนะแต่ถ้าของปลอมมันจะ เป็นบวมเป็นหลังเต่าจับแล้วรู้แล้วครับมองก็รู้แล้วเนี่ยแล้วจำแล้วเทียบจำที่ผมบอกได้ไหมว่าขอบเหรียญจะต้องปิ้นตั้งสวยงามนะครับนะ จะต้องปิ้นตั้งสวยงามทั้งหมดนะครับนะทุกทั่วบริเวณนะครับเนี่ย นะเพราะมันเป็นการปั๊มลงไปนะครับนะเนี่ยมันจะต้องคมขึ้นมาเนี่ยชัดเจนนะครับบ่าจะต้องชัดเจนนะครับนะเนี่ยแล้วดูพื้นนะ เนี่ยก็ทำได้ดีครับเหรียญรุ่นนี้ก็ทำได้สวยพอสมควรนะครับก็สวยครับสวยสวยกว่า หลายๆรุ่นของแกนะครับนะ เนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมดูปลดตรงนี้นะดูเป็นจะเป็นเหมือน เป็นเม็ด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 นะครับแล้วก็ทำละเอียดนะเนี่ย เห็นไหมเขาไม่ได้ทำแบบชุยๆนะครับเห็นไหม ถ้าผมว่าถ้าของเก๊ก็น่าจะเป็นพืชไปเลยนะครับนะ นะของเก๊ก็น่าจะเป็นพืชไปเลยนะครับแล้วมิติจะจะไม่เหมือนนะครับนะ สีสันโลหะก็จะไม่เหมือนนะครับนะ เออนะครับนะ แล้วก็คราวนี้เราไปดูด้านหลังครับที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้นะว่ามันแปลกหมายหมายถึงว่า เป็นเหรียญใหญ่แล้วเวลาปั๊มลงไปอะผมคิดว่าด้วยความที่ความคิดผมนะ ผมคิดว่าโอเคทุกอย่างมันโอเคแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ลักษณะของเหรียญมันใหญ่พอเวลาปั๊มภาพไปก็เหมือนการขยาย มันขยายออกไปตรงนี้มันก็เลยดูแบบจะเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเหมือนเหมือน เหมือนแรมครับจะเป็นเหมือนแรมอย่างที่ผมเคยบอกครับแต่ผมว่ารุ่นนี้ทำก็ถามว่าถามว่า ทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยคือเป็นลักษณะมันจะมีลักษณะของที่ว่า ไม่เรียบร้อยด้วยนะครับนะไม่มีไม่ความไม่เรียบร้อยด้วยนะครับนะแต่ถามว่าจากสายตาผมแท้ไหมอันนี้แท้แน่นอนนะครับนะอันนี้แท้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า วิธีการสร้างเขาอะไม่เรียบร้อยครับเนี่ยเนี่ยคือที่ที่ที่ผมบอกว่าดูแล้วดูแล้วดีแน่นอนเพราะอะไรนี่พี่เพื่อนเห็นไหมว่าเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยพี่เพื่อนเห็นไหมว่ากระแสการปั๊มออกไปครับ มันเสมอครับเห็นไหม คือ คือมันต่อเนื่องพี่ๆนึกออกปะเนี่ยเนี่ยเห็นเส้นต่อเนื่องจากขอบเหรียญไหมครับไปที่บริเวณตัวหนังสือจากตัวหนังสือออกไปขอบเหรียญนะครับเห็นไหมเนี่ยมันมัน มัน smooth ครับแล้วมันก็ไปทั่วทั้งหมดเห็นไหม คือมันเท่ากันครับคือมันเท่ากันถ้าการลักษณะการถอดเนี่ย มันจะอีกลักษณะหนึ่งมันจะไม่มีมันจะไม่มีมิติพวกนี้ คือมันจะบานออกไปเฉยๆแต่มันจะไม่มีไอ้พวกนี้คือมันไม่ได้ต่อเนื่องออกไปพี่เห็นไหมว่า เส้นหนังสือเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวที่มันเป็นหนังสือครับเส้นที่มันกระจายออกไปครับมันมันต่อเนื่อง คือมันต่อเนื่องไปกับเส้นขอบเหรียญพี่พี่เห็นไหม เนี่ยยิ่งตรงนี้บริเวณนี้ชัดเจนมากครับเนี่ยบริเวณนี้ชัดเจนมากเนี่ยเนี่ยเห็นไหม คือมันเป็นกระแสเดียวกันคือก็แสดงว่า จากที่ผมวินิจฉัยแล้วนะครับก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเป็นเหรียญใหญ่ พอปั๊มเนี่ยมันกระจายตัวออกไปหมายถึงว่า คือมันบานออก นึกออกไหมขอบเหรียญพวกนี้มันก็เลยไม่ไม่เป็นตั้งเป็นสันนะครับนะก็เลยตั้งไม่เป็นสันแต่ถ้าแต่ถ้าเหรียญนี้เป็นวงแค่นี้เป็นวงในแค่นี้แล้วปั๊มนะครับผมว่าตัวนี้สันแน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้สันเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นเส้นวงในนี่ไหมเออตรงนี้เป็นสันขึ้นไปครับไม้ชนเลยนะเนี่ยอย่างแทงไม้ไปไม้ชนเลยครับ ถ้าแทงไม้ไปไม้ชนเลยนะถ้าเหรียญมันเป็นแค่นี้นะครับหมายถึงว่าถ้าเหรียญมันเป็นลักษณะทั่วไปหมายถึงว่า ไซส์ทั่วไปไซส์มาตรฐานผมว่าก็จะ สวยงามคมชัดนะครับเพียงแต่ว่าพอเหรียญเนี่ยมันบานออกไปลักษณะเหรียญมันใหญ่เนี่ยเกือบไม้ไม้จิ้มฟันเกือบอันเลยพี่พี่ดูเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ เหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่นะครับนะเป็นเหรียญใหญ่นะครับเนี่ยแล้วก็เราก็ดูโค้ดนะครับยังดูไม่ทั่วเลยนะครับนะนี่ครับโค้ดโค้ดก็จะเป็นลักษณะการตอกมือนะครับ คมชัดลึกนะครับนะ เดี๋ยวนะอ่าเนี่ย แป๊บนึงครับ นี่ครับต้องเป็นการคมชัดลึกอย่างนี้แล้วไม่มีอะไรมาสักเหมือน จำโค้ดของ หลวงปู่หมุนได้ไหมครับเนี่ยลักษณะเดียวกันคือจะไม่มีอะไรมากั้นขวางครับจะต้องไปครบทุกอย่างนะครับนะจะไม่มีอะไรมากั้นขวางนะครับเหมือนลักษณะคล้ายเหรียญหลวงปู่หมุนที่ผมเคยนำเสนอนะครับนะมันจะไม่มีอะไรมากั้นขวางเพราะว่าโค้ดเนี่ยเขาสร้างเขาแกะมานะครับเขาไม่ เขาต้องทำมาไม่มีอะไรมากั้นขวางครับพี่เพื่อนๆนะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับนะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดีนะครับแต่ลักษณะการทำอาจจะ ไม่เรียบร้อยเพราะเพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญใหญ่นะเป็นเหรียญใหญ่นะครับนะเป็นเหรียญใหญ่การปั๊มออกไปเนี่ยคือที่ผมฟันว่าเหรียญนี้ดีเพราะอะไรกระแสอย่างที่ผมได้บอกได้กล่าวไปนะครับนะเนี่ยพี่ๆเห็นกระแสนี้นะเนี่ยพวกนี้ที่มันแทงออกไปครับ คือทั้งหมดมัน smooth เป็นตัวเดียวกันพี่ๆเพื่อนนึกออกไหมคือมันเป็นชุดการทำชุดเดียวกันแต่ถ้าบ่าตรงนี้ถ้าเป็นเหรียญปลอมเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะตื้นคือมันจะตื้นเบอร์อยู่แล้วตัวหนังสือมันจะตื้นเบอร์อยู่แล้วแล้วพอตรงนี้มันจะหนักเลยมันจะไปกันใหญ่เลยแล้วไอ้พวกกระแสพวกนี้มันจะไม่มี เนี่ย ไอกระแสพวกที่เป็นเป็นเป็นสายฝนออกไปครับเนี่ยจากตัวหนังสือเนี่ยมันมันคือมันเป็นชุดเดียวกันนะมันเป็นชุดเดียวกันเราก็เลยสันนิษฐานได้ว่าอ๋อลักษณะว่าเหรียญนี้มันเป็นแบบนี้นะครับเหรียญนี้มันเป็นแบบนี้แล้วตัวหนังสือต้องเป็นคมตั้งชัดเจนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งเนาะรายละเอียดมันเยอะครับ เนี่ย เป็นตั้งนะครับตัวหนังสือเป็นสันนะครับสวยงามนะครับนะ แล้วขอบข้างเนี่ยครับโดยมิยทานนะครับนะไปไปจัดจุดตัดสินไม่ได้นะครับนะตำหนิจุดไม่มีนะครับเหรียญผมไม่มีนะครับตำหนิจุดนะครับดูเอาเป็นความสวยงามเป็นงานศิลปะเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าของมันสวยเรียบร้อยสวยงามก็ไม่ต้องให้ใครดูครับถือว่ามันผ่านอยู่แล้วนะครับมันผ่านอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาจะ เราเราจะเราจะเชื่อใครล่ะครับนะเราเล่นเราของเราเองเรามีเราเราก็ต้องดูด้วยตาเราเองนะครับเพื่อนๆนะสำคัญ ทุกอย่างต้องตัวเองนะครับนะ ทุกอย่างต้องตัวเองครับ เราจะไปอาศัยฟังเอาหูเล่นไม่ได้นะครับนะต้องใช้ตาเล่นนะครับพระนะครับนะดูแล้ววิเคราะห์นะครับว่าเออมันเป็นเพราะอะไรนะครับนะถ้าเรียบร้อยสวยงามจบนะครับนะคุณภาพมาก่อนนะครับความสวยงามเป็นหลักความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับนะตำหนิจุดไม่มีนะครับเป็นเรื่องอุปโลกนะครับนะทั้งหมดเป็นเรื่องอุปโลกนะครับนะ ว่ากันไปนะครับนะเก๊เยอะแยะนะครับผมเห็นที่เอาขึ้นมา มาสอนนะครับนะเอามาบอกชี้ตำหนิตำหนิจุดจ่ายตังค์นะครับนะปลอมเยอะแยะครับพี่เพื่อนนะเราเอาตัวเราเป็นหลักครับดูความเรียบร้อยเป็นหลักอย่างอื่นไม่มีครับไม่ต้องมาเชื่อผมก็ได้เอาความเรียบร้อยเป็นหลักพี่เพื่อนนะ คือเราถ้าเราพระถ้าเหรียญเรียบร้อยเรา เราก็เราใส่ได้เลยครับแต่ถ้าไม่เรียบร้อยก็ให้คิดไว้ครับพินิจพิเคราะห์ให้ดีครับว่า มันเป็นเหมือนกันหลายๆเหรียญหรือเปล่านะครับหมายถึงว่าเหรียญทั้งล็อตเนี่ยหมายถึงว่าเราไปดูของคนอื่นด้วยว่าเหรียญมันเป็นยังไงครับลักษณะของเหรียญนะครับเราก็มาวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นเป็นเพราะอะไรนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวัดบ้านไร่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับรุ่นพรหลวงพ่อปีใหม่นะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเอาออกไปหน่อยครับเหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่ ก็ขอพรหลวงพ่อนะครับให้พี่ๆเพื่อนนะครับและตัวกับผมนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดให้สมหวังสมความปรารถนานะครับและก็ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ